นี้นะครับผมขอเรียนเชิญหัวหน้าทีมและเหล่าโมเดลของทีม Surreal นะครับ ขึ้นมา Present Inspiration ของเขาได้เลยครับ
ครับ แล้วก็นี่คือเป็นเหมือนเป็น mini collection ของ Surreal สำหรับ week นี้นะครับ ก็สำหรับแรงบันดาลใจของพวกเรา นั่นก็คือตามโจทย์นะครับก็คือเออสิ่งที่อยู่รอบตัวในโรงแรม ซึ่งก็มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนเป็นสิ่งที่สะดุดตา แล้วเหมือนเป็นสิ่งที่ทุกคนอาจอาจจะ คือปกติทุกคนเนี่ยเวลาเข้าลิฟต์ก็คือจะผ่านไป มีแต่มีสิ่งหนึ่งที่คือแบบกิจกิจเห็นแล้วทุกๆเห็นนั่นก็คือเพดาน ซึ่งมันมีรูปทรง geometric เป็นลักษณะของรูปทรงเลขาคณิตที่น่าสนใจมากๆ เราก็เลยคิดว่าเราจะนำตรงนั้นมาเป็นแรงบันดาลใจสำหรับทำ mini collection อันนี้ ซึ่งถ้าได้เห็นภาพมันคือคิดว่ามันค่อนข้างสื่อออกมาได้ชัดในเรื่องของการรูปทรงครับ รูปทรงของเลขาคณิตต่างๆ แล้วก็เราก็ใช้เทคนิคการตัดต่อลายผ้า เข้ามาในคอลเลกชันนี้ครับ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่พวกเราก็ยังจะพยายามยึดเป็นเหมือน character หลักของพวกเรานั่นก็คือความเนียบในเรื่องของการในเรื่องของ cutting ซึ่งกิจกิจคงไม่พ้อยเป็นเป็นชุดๆไปครับ เพราะเนื่องจาก whole collection เนี่ยมัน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 สามารถสามารถบอกได้แล้วว่าถ้าถ้าได้เห็นภาพจากแรงบันดาลใจนั้นเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าคอลเลคชันชุดเซตนี้ครับได้แรงบันดาลใจมาจากภาพนั้น แล้วก็อ้ออีกเรื่องหนึ่งในเรื่องของผ้าจากสัปดาห์จากที่มีการแจกโจทย์นะครับ ก็จะมีผ้าให้เลือกทั้งหมดสี่ สี่ชิ้นด้วยกัน โดยผ้าทุกชิ้นเป็นผ้าซาติน ซึ่งกิจก็บอกเลยว่า ตอนแรกก็คิดนะว่ามันมันยากนิดนึงในการที่จะเอาใช้ผ้าซาตินที่มีลักษณะ surface ที่มันวาวเนี่ยมาทำยังไงให้กับให้เข้ากับผู้ชาย ซึ่งเราก็เลือกสีม่วงเลือกออกมาแล้วโดยใช้ด้านในด้านในของผ้า เข้ามาทำเป็นเป็นเป็นสูทเป็นแจ็คเก็ตซึ่งเราก็ยังพยายามจะลักษณะเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะคงความความเรียบในเรื่องของแล้วก็พยายามแสดงพยายามนำเสนอในเรื่องของ cutting ให้มากที่สุดครับ
เอาละครับ ตอนนี้เนี่ยเรามาฟังความคิดเห็นของคณะกรรมการและก็ commentator ของเราบ้างดีกว่านะครับ เริ่มจากท่านแรกนะครับ คุณณัฐวัฒน์ศรีวราครับผม เชิญครับ
ก็ชุดมันดูนิ่งมากสำหรับผู้หญิงชุดแรกนะครับ แล้วมันดูรู้สึกว่ามันเอาสีสองสีมาผสมกัน แล้วมันดูหายไปเลยอะ่ะ เมื่อเทียบกับอีกชุดหนึ่งซึ่งใช้สามสี ในขณะที่ชุดผู้ชายก็นิ่งจนเหมือนไม่ได้มีอะไรไม่ได้เป็นดีไซน์นะครับ แล้วก็detail ที่ใช้บนชุดสามชุดต่างกันหมด แล้ว volume มันก็น้อย แล้วเวลาใส่แล้วมันก็ดูฟีบๆแบนๆนะครับ มันก็เลยดูไม่น่าสนใจจริง ๆ มันน่าจะดึงสีอื่นมาใช้อย่างชุดแรกที่เป็นเดรสยาวอะครับ มันน่าจะดึงสีอื่นเข้ามาใช้ด้วย แล้วก็แรงบันดาลใจที่นำมาใช้อะครับ มันเหมือนดึงเอารูปนั้นมาใช้แปะลงไปบนชุดเลย มันก็เลยไม่รู้สึกว่ามันมีอะไรใหม่เกิดขึ้นมาครับ ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือ detail ที่นำมาใช้ไม่เหมือนกันกางเกงผู้ชายกับเสื้อผู้หญิงสองชุด มันเหมือนผู้ชายมันเหมือนแค่เอามาใส่ มันไม่ได้รู้สึกว่าเป็น detail ที่อยู่บนกางเกงเลยนะครับ ประมาณนี้ครับ
ครับเอ่อสำหรับความคอมเมนต์ของอาจารย์อาจารย์ว่าพอเห็นคอลเลกชันแล้วนึกถึงนิตยสารขวัญเรือนเล่มแรกอะคือแบบว่ามันมันเชยอะเอ่อสิ่งหนึ่งที่เอ่อที่มันไม่เข้ากันคือมันไม่เป็นคอลเลกชันเอ่อลักษณะเสื้อผ้าของผู้ชายมีมีลักษณะรองเท้าที่เป็น sneaker เป็นเป็นสปอร์ตสำหรับของคุณผู้หญิงสองคนเป็นชุดราตรีอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันมันดูไม่เป็นคอลเลกชันกัน
ก็อยากจะบอกว่าเอ่อจริงๆแล้วอย่างที่ทางเซเรียบอกมาว่า cutting ดีนะคะ อันนี้นี่ขอชมนะคะ แล้วก็อ่าการพลิกแพลงอาจจะน้อยไปนิดนึง แต่ว่าก็ชอบชุดที่ใช้เชือกมาพลิกแพลงนะคะ สีเนี่ยจริงๆแล้วเราสามารถจะบรรเจิดได้กว่านี้นิดนึงไหมเพื่อจะได้แบบดูแล้วมันมันมีความเด่นออกมาในในตัวของทั้งหมดในโมเดลทั้งหมดอะนะคะเอ่อเรื่องการใช้เสื้อสูทผู้ชายสีม่วงก็สำหรับพี่พี่ดูว่าเก๋ดี เพราะว่าไม่ค่อยได้เจอสูทผู้ชายสีโทนนี้สักเท่าไหร่ในในแฟชั่นบ้านเราในตอนนี้นะคะ อย่างที่บอกแหละก็คือที่พี่อยากจะให้ให้ให้ความคิดก็คือเรื่องของการใช้สีคือจริงๆอะถ้าสมมติน้องเห็นมาอย่างเงี้ยหนูสามารถจะแบบว่าให้มันพลิกมาได้อีกอีก step หนึ่งได้เลย ซึ่งซึ่งซึ่งเราโอเคเรารักษาอ่าเขาเรียกว่ารักษาโครงตรงนั้นไว้ได้นะคะ อันนี้ก็อยากจะให้พัฒนาตรงนี้ค่ะ
เห็นด้วยนะครับกับสูทผู้ชายสีม่วงนะครับ เราคงจะเห็นได้จริงๆนะครับนะฮะท่านสุดท้ายนะครับ เชิญพี่กุ้งครับผม
ก็ถามว่าทำได้แค่นี้เองเหรอ ผิดหวังนะ สูทแบบนี้พี่ตัดเป็นร้อยตัว มันไม่ได้มีอะไรใหม่ในสูทนี้เลยอะมันน่าจะมีอะไรที่มันใหม่กว่านี้ หรือโครงสูทหรืออะไรเก๋ๆอยู่บนสูทแบบนี้ตัดตัดบ่อยเบื่อมาก ส่วนชุดยาวก็โอเค แต่ว่าพี่คอมเมนต์ว่าถ้าไม่ได้แจ็คมาใส่ชุดนี้เนี่ย สมมุติว่าเป็นเอ่อ security ด้านล่างมาใส่ไปเดินเนี่ย จะรู้สึกไงคะ พี่อยากได้อะไรที่มันใหม่กว่านี้ ผิดหวัง อยากให้กลับไปดูใหม่ตรงนี้ เรื่องดีไซน์ พี่คาดหวังไว้สูงกว่านี้ อยากได้ความใหม่ ไม่ได้อยากได้งานตัดเนี้ยบๆอย่างนั้นพี่ก็ไปไปที่คุนิต้าก็ได้ ร้านไหนก็ได้ฝีมือเนี้ยบๆแต่เราต้องการความใหม่ไอเดียสดใหม่ที่คุณจะให้กับเรา กลับไปคิด แล้วไปประชุมกันในทีม